คุณผู้ชมครับหลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้นเปิดตัว สามสิบ บาทรักษาทุกที่ในกทมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับแต่ดูเหมือนว่านโยบายนี้นโยบายเรือธงของรัฐบาลในชุดนี้จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้สักเท่าไหร่นะครับพอล่าสุดเนี่ยหน่วยบริการปฐมภูมิอย่างคลินิกชุมชนอบอุ่นในกทมนะครับก็มีความพยายามแล้วก็จ่อที่จะถอนตัวออกจากโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับโดยประกาศหยุดจ่ายยาโรคเรื้อรังนะครับเนื่องจากยังไม่ได้รับเงินที่ค้างจ่ายเนี่ยจากสปสช.ครับซึ่งค้างจ่ายมานานกว่า สาม เดือนแล้วนะครับหน่วยบริการปฐมภูมิเหล่านี้ก็เลยกังวลนะครับว่าถ้ายังฝืนที่จะทำต่อไปบริการของตัวเองนั้นก็อาจจะไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปซื้อยามาให้ผู้ป่วยนั่นเองครับ หากย้อนดูการกล่าวปาฐกถาของนายกแพทองธารในวันเปิดตัว สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับที่กทมนายกเองก็บอกว่ากทมนั้นควรมีศูนย์บริการสาธารณสุขถึง ห้าร้อย แห่งด้วยกันนะครับมีโรงพยาบาลชุมชน ห้าสิบ แห่งจากนี้เจ็บป่วยเล็กน้อยไม่ต้องไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ให้ไปร้านยาใกล้บ้านคลินิกเวชกรรมต่างๆและมองหาสัญลักษณ์ สามสิบ บาทนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนั่นหมายความว่าหัวใจสำคัญของโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ก็คือหน่วยบริการปฐมภูมิหรือว่าคลินิกต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพประมาณกว่า สามร้อย แห่งนั้นจะต้องเข้าร่วมโครงการไปแล้วรวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุขกทมอีก หกสิบเก้า แห่งนั่นเองนะครับ แต่โครงการนี้จะเป็นจริงอย่างที่รัฐบาลประกาศไว้หรือไม่นะครับต้องจับตากันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าท่าทีล่าสุดจากกลุ่มผู้ประกอบการคลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับซึ่งเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่รับรักษาผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองครับออกมาบอกเลยนะครับว่าปัญหาเรื่องเงินบัตรทองไม่พอจ่ายจนเป็นที่มาของปัญหาใบส่งตัวก็ยังไม่ถูกแก้ไขแม้จะเริ่มปีงบประมาณใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ตามนะครับ ส่วนผู้ประกอบการพระยาสุเรนคลินิกเวชกรรมรัตดาพรราชแผนนะครับบอกว่าปัญหานี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการให้บริการแก่ประชาชนครับโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่มีความจำเป็นต้องใช้ยาราคาแพงหากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ถูกจัดสรรภายในกำหนดจะทำให้คลินิกนั้นไม่สามารถดูแลผู้ป่วยได้และโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่กับคลินิกปฐมภูมิอาจไม่สามารถดำเนินโครงการต่อไปได้ครับ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคลินิกชุมชนอบอุ่นในกรุงเทพนะครับซึ่งไม่ได้รับการชำระเงินจากสปสช.อย่างที่บอกว่าเป็นเวลาหลายเดือนคาดการณ์กันว่ามีเงินค้างชำระรวมกว่า สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับคลินิกบางแห่งนั้นถึงขั้นต้องค้างจ่ายบริษัทยานาน สามถึงสี่ เดือนทำให้ไม่สามารถจ่ายยาแก่ผู้ป่วยได้และคลินิกบางแห่งนั้นอาจจะต้องพิจารณาถอนตัวออกจากโครงการครับ
แต่ยาโรคเรื้อรังเราให้ไม่ได้ แต่มันก็มีคลินิกที่สนับสนุนก็คือศูนย์บริการสาธารณสุขที่เป็นหน่วยบริการประจำเขาเป็นหน่วยงานรัฐ คนไข้สามารถไปรับยาที่นู่นได้ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คนไข้ก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไร แค่ว่าไม่ได้เจอหมอที่คลินิก หมายถึงว่าเจอได้แต่ว่าเราไม่สามารถจ่ายยาได้ เจอเราได้ค่ะ เราก็เปิดบริการตามปกติ เอกชนก็คือศูนย์ไม่มีเงินก็คือไม่มีเงิน ที่ผ่านมาพี่ก็ไม่มีเงินนะคะ ไม่มีเงินดังนั้นพี่เหลือเงินแค่ไหน พี่ก็ให้บริการแค่นั้นตามอัตภาพ อัตภาพคลินิกค่ะ เราแค่ต้องการว่าถ้าเราร่วมงานกัน คุณก็จ่ายเงินเรามาแล้วก็ทำงาน แค่นั้นเอง แต่คุณกลับไม่ตอบว่าคุณไม่มีเงินเพราะอะไร
งวดนี้งวดที่จะจ่ายล่าสุดเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยของเดือนตุลาเนี่ยฮะถ้าเกิดยังไม่จ่ายอีกเราอาจจะต้องทบทวนมาตรการบางอย่างเหมือนกันนะฮะ
ครับคือคืออะไรมาตรการ
ครับ ก็อาจจะต้องโบกคนไข้ไป ให้บริการในศูนย์บริการสาธารณสุขหรือโรงพยาบาลรักษาเหมือนกันนะฮะ
อืมครับ
งั้น ก็จะขอดูข้อมูลรอบการจ่ายปีงบประมาณหกแปดก่อนนะฮะพอเข้าใจว่าสิ่งที่สปสชเขา โฮเงินเอาไว้ที่ไม่จ่ายเป็นของปีหกเจ็ด งั้นมันเป็นปัญหาของปีหกเจ็ดงั้นอาจจะขอสปสชดูให้โอกาสสปสชอีกสักงวดหนึ่งอะฮะ
นั่นก็เป็นเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการคลินิกชุมชนอบอุ่นนะครับที่บอกว่าปัญหาของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่โดยเฉพาะในกทมเนี่ยยังเจอปัญหาอุปสรรคในการเบิกจ่ายเงินจากสปสช.อยู่นะครับส่วนคลินิกที่ยังคงเปิดให้บริการอยู่ในปัจจุบันก็ยังคงเผชิญปัญหาทางการเงินอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคลินิกชุมชนอบอุ่นที่ขอถอนตัวยกเลิกสัญญากับสปสช.ไปแล้วจำนวน สามสิบ แห่งนะครับทำให้ปัจจุบันเหลือคลินิกชุมชนไม่ถึง สามร้อย แห่งโดยหากผู้ประกอบการคลินิกชุมชนอบอุ่นที่เหลือต้องการจะยกเลิกสัญญากับสปสช.นะครับมีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเงินคืนให้สปสช.ถึง สี่ ล้านบาทด้วยกันครับจึงเรียกร้องให้รัฐบาลและสปสช.นั้นดำเนินการแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนพร้อมเสนอให้ทักษิณชินวัตรแสดงวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหานี้ให้ได้อย่างชัดเจนครับ ด้านรองเลขาธิการสปสช.นะครับแพทย์หญิงลลิตยากองคำก็ชี้แจงนะครับว่าอยู่ระหว่างเพิ่มจำนวนคลินิกชุมชนอบอุ่นในกรุงเทพเพื่อรองรับผู้ใช้บริการครับหลังจากที่มีคลินิกบางแห่งนั้นขอยกเลิกสัญญาและลาออกจากโครงการบัตรทอง สามสิบ บาทไปแล้วนะครับโดยแพทย์หญิงลลิตยาก็ยอมรับว่าคลินิกที่ถอนตัวออกไปจำนวน สามสิบ แห่งนั้นดูแลประชากรผู้มีสิทธิ์บัตรทองอยู่จำนวนมากถึง หนึ่งแแสนแปดพันสามร้อยสิบหก คนนะครับโดยสปสช.เองก็ได้ลงทะเบียนหน่วยบริการใหม่เป็นที่เรียบร้อยรวมถึงจัดสรรหน่วยบริการเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับการรักษากันอย่างต่อเนื่องพร้อมออกหนังสือนะครับขอความร่วมมือจากโรงพยาบาลและศูนย์บริการสาธารณสุขในการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับคลินิกที่ลาออกบางส่วนก็ได้สมัครเป็นคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายของนายกรัฐมนตรีครับที่ต้องการเพิ่มศูนย์บริการสาธารณสุขในกรุงเทพให้ได้จำนวนถึง ห้าร้อย แห่งด้วยกันขณะเดียวกันนะครับสปสช.เองก็ยังเดินหน้าในการแก้ปัญหาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการส่งต่อและการรักษาด้วยนะครับรวมถึงจะมีเรื่องของการจัดการเรื่องการเบิกจ่ายค่าบริการที่ยังค้างอยู่กับคลินิกบางแห่งให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ